โฟด้วยนะ มีทีมเรา แม่ดาวเข้าห้องน้ำอยู่ มีอีลีทครับ อีลีท ชาบู เรือรบด้วย เรือรบแม่กลอง นี่มาเดินจับโปเกมอน โตโต้โตโต้สิบโลกับห้าโลเหรอมีอยู่มีมีอยู่หนึ่งถ้วยสวยๆ เย้ มาเช็คบีบกัน อ่าขึ้นชื่อครับ ที่วัดบางขุนนนท์โอเค อ่ะกินก่อน คนมากันแล้ว เดี๋ยวจะเติมเรามีโลแล้วครับ สู้ครับ อ่ะงิ้มสะพาย เติมเติม อ่ะมอสไปไหน ห้องน้ำ ไม่ทันวิ่งเลยเหรอ
ตอนนี้นะครับท่านนายกประธานในพิธีนะครับ
เดินแล้วแปดไม่เดินแล้วสี่
ท่านก็เดินทางนะครับมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ท่านกำลังพักคอยอยู่นะครับ ทำภารกิจต่างๆเสร็จก็
ไปไหนล่ะเขารออยู่ตรงนู้นเขาถ่ายรูปกันอยู่
ท่านนะครับ ตอนนี้ช่วง ช่วงนี้นักกีฬานะครับที่วิ่ง
หาตัวไม่เจอเลย
นะครับก็ เราค่อยๆเดินค่อยๆถอยอย่าแซงนำหน้ารถนะครับและที่สำคัญอย่า
มืดแท้ มืดเลย
ลืมเช็คจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ได้แนะนำการเอาไว้
เนี่ยแต่ฟ้าก็ตรงนู้นน่ะตรงนู้นพระอาทิตย์ขึ้นกำลังจะขึ้นสวยมากเลย
เพราะฉะนั้น นะครับห้ามเด็ดขาดและโดยเฉพาะหกสิบกิโลนะครับ
ตรงนี้ติดเรือหลวง
นะครับ หกสิบโลนี่จะต้องเช็คตามจุดเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ยินนะคนที่ที่อยู่บริเวณจุดแปดโมงนะครับได้ถ่ายรูปเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น
ไปเลยไปเลยไปเลย
เมื่อท่านวิ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับมาถ่ายรูปเช็คอินที่เรือแม่กลองนะครับ
อ้าวสู้ๆเจ๊ เต๋อเว้ย
ภาพสวยงามนะครับจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับบริเวณนะครับทิศตะวัน
ต้องต้องนัดห้าโล
ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ห้าสี่ สาม
เข้ามาแล้ว ที่หนึ่ง อีกห้าโล โอ้ เหนื่อยชิบหาย โอ้ย โอ้ สี่สิบสาม หนึ่งหก เหรอเออสี่สามหนึ่งหก
เปิดออกมาได้กระเป๋าสีชมพูได้จักรยานค่ะเหลืออีกสามคัน
เออ เออ
เหลืออีกสามคันเท่านั้นนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะจุดน้ำของเรานะคะจะอยู่ขวามือของท่านเลยใกล้เต็นท์ถ่ายรูปนะคะ ได้ซองมาแล้วอย่าลืมลุ้นนะคะถ้าเป็นกระเป๋า
สี่สิบสาม หนึ่งหก เหรอ
ได้ซองมาแล้วอย่าลืมลุ้นนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยต่อจากหนึ่งอ่ะ
เหรอโอเค สุดยอดครับ เออ เออ
อย่าลืมลุ้นนะคะอย่าลืมลุ้นนะคะ
โอเคได้อะไร ได้เท่าไหร่
ท่านใดที่ได้กระเป๋า
เก้ายี่สิบพี่แต่อันนี้มันยี่สิบอัน
เหรอ
สีชมพูกรี๊ดดังๆ
นี้มันเกินมา
อ๋อเหรอ
เกินมาสองร้อยเมตร
เห็นไหมเมื่อวานบอกแล้วอย่าเพิ่งวิ่งอ่ะมันเยอะ
สองใบนะคะ
เนี่ย โอเค
ออกไปแล้วสองคันเป็นสุภาพสตรีทั้งคู่นะคะพี่พี่ผู้ชายอย่ายอมแพ้นะคะ
โอเค แตงโม
อย่าลืมลุ้นในซองนะคะ
นี่ยังครับ อภิชาติสมเด็จ
รัฐเนี่ยพี่พี่พี่ออสที่สาม
ใครได้สีชมพูนะกรี๊ดดังๆเลยนะ
เนี่ยพี่พี่สิบอยู่
อภิวัต อยู่ที่สิบ
ที่สิบอยู่แล้วเขามีมีมีเร็วกว่าเราอ่ะ
ซองค่ะในซองได้ซองแล้วเปิดเลยค่ะ
อ๋อเหรอ อยู่ที่สิบ
กระเป๋าสีชมพู
เนี่ยพี่หนึ่งติด
อยู่ที่สิบ
ได้จักรยานหนึ่งคัน
ที่สิบอยู่ สิบ
อย่าลืมลุ้นนะ
เดี๋ยวต้องดูว่าเขาเร็วกว่าเราอ่ะ
ตอนนี้แตกไปแล้วสองคันนะคะเหลืออีกสามคันเท่านั้น
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองหกห้า
ดึงได้เลย
ยาดมยาลมยาหมองตาถ้วยทองแจกอยู่นะคะ
รุ่นอันดับที่สิบ โอ้อันดับสิบ
พี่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 นักวิ่งท่านใดรู้สึกว่าวิงเวียนคล้ายจะเป็นลมหน้ามืดตาลายอะไรอย่างนี้มาที่ถ้วยทองได้นะคะ
สุดท้ายเลย เออ เอาสิบอันดับอ่ะ สี่สิบสามนาที สิบห้า เหลืออะไร
หนึ่งเรื่องอยู่
อันดับหนึ่งรุ่นอายุโอสุดยอด
โอ้สี่
นะ
แต่ผมเข้ามาที่สามไม่เป็นเป็นที่สี่วะ
เหรอ
เออ
สี่อ
สี่เออ
นี่ยี่สิบสี่อ ตามอายุและเพศด้วยยี่สิบสี่อ
เฮ้ยได้ได้ลุ้นลุ้นถ้าอย่างเงี้ยน่าจะติดแล้วเพราะมันขึ้นยิบแล้ว
เหรอ อ๋อ
ได้สิบ
โอเคอันดับ
นั้นจะได้
อ๋อ
อันดับสิบ
ไม่มียอนะคะจักรยานเฉยๆไม่มียอ
ไม่มีจักรยาน
เอ๊ะไอ้นั้น ที่หนึ่งรุ่นอายุ โอ้ย โอ้ย ได้ที่สอง ไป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 เช็คเวลาแน่ๆก่อนนู้นนู้นไปเอาเวลาตรงนู้นนู้นนู้นไปรอต่อคิวเลยเอาเหรียญก่อนเอาถ้วยก่อน
ครับ
เอาเสื้อเอาเสื้อก่อนดิ
จักรยานห้ากิโลเมตร
อ๋อ โน้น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 ที่เขาต่อคิวกันนู้นน่ะ
ตุ๊กตาด้วย
อ่าแล้วก็ระยะสิบกิโลเมตรด้วย
ครับ
อ่า
ต่อรุ่น
อ่านี่ครับพี่ปอได้ที่หนึ่งครับรุ่นอายุเนี่ยเอาสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวฟันหญิง
ครับอย่าลืม
เข้าแล้วเข้ามาแล้ว
ซอง ลุ้นยังครับ
ไม่เช็ค
ดูก่อน
จุดได้ที่เท่าไหร่
จูเป็นไง
ที่สอง
เกียร์ที
อ๋อ
ยี่สิบ
ในซองที่ท่านลุ้นจะมีจักรยาน
ออกไปหมดแล้ว
ยัง
จักรยาน
สิบสาม
อย่าลืมเปิดดูนะครับ
สองคันสุดท้าย
สองที่สองเอาไม่เอาตรงนี้อ่ะ
รับซองเป็นกระเป๋าสีเทามาแกะดูเลยนะครับถ้าได้
กระเป๋าสีชมพู
สีชมพูท่านจะได้จักรยานกลับบ้าน หนึ่งคันครับ
ให้คันเดียวพอค่ะ
คันเดียวอีกคันจะเก็บไว้
แต่ถ้าแต่ถ้าสีเทาครึ่งหนึ่งสีชมพูครึ่งหนึ่ง
อ่า
พี่พี่ต้องเก็บของให้ดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายหนูขอรางวัลพี่ลิงเราด้วยนะคะพี่ลิงเรามีประมาณสี่ร้อยชีวิต
ครับ ครับ สี่ร้อย
อ่า
จุดมาที่เห็นชัดก็จะแถวเสาธง
อ๋อ
อ่ากับโซนลานจอดรถที่สาม
ค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะพ่อพ่อแแม่เก็บของให้ดีนะคะ
ครับดูแล ครับติดตัวไว้เลยครับอย่าวางทิ้งไว้
ค่ะ
ได้โลมาได้โลมา
ของคันสุดท้าย
จักรยานเหลืออีกสองคันสุดท้าย
ได้โลมา
กระเป๋าสีชมพูเหลืออีกสองใบนะ
อันนี้ ไม่ได้นะคะจะ
อ๋อ
สิบกิโลสิบกิโล
นักวิ่งจากป้อมพระจุลนะครับแกะกระเป๋ายังครับ
นะคะเผื่อได้
ได้แก่แล้วครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับได้โลมาอีกแล้ว ได้ตุ๊กตาขอบคุณครับ
เอาอะไรอีกอ่ะต้องแลกอะไรเนี่ย
โอเค ไม่มี
ไปทันนะคะเหลืออีกสองคันค่ะจักรยานของเรา
โลมาไอ้เนี่ยนี่ไง นี่ก็โลมานี่พยูน
ครับอย่าลืมแกะนะครับ
ครับ
ซองสีน้ำตาลที่ท่านได้
เอา
ถ่าย
จะได้
ถ่ายตรงไหนได้ครับน้องตรงนี้ก็ได้
อ่าในสตูก็มี
ปลาทูปลาทู
ข้างนอกก็ได้
ได้
ปลาทู
อ๋อ
ไม่ใช่ปลาโลมาปลาทู
ท่านนะคะจะมี คิว อาร์ code ของท่านแรกอยู่ด้วยนะคะ
ครับ
ที่สอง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 
แกะดูเลยครับแกะดูเลยนี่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 
นี่นี่แหละนี่ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ถ้าเป็นสีชมพูจะได้จักรยานเอ็ม
ตับที่หนึ่ง
ที ด้วยครับฉีกเลย
สุดท้ายเลยทำเหมือนเราวิ่งมาเป็น
อันนี้ก็ที่หนึ่ง
สีขาว
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเหมือนกัน
ลุ้นได้เลยค่ะ
นี่ที่สอง ติดถ้วยกันทุกคนครับ
ยินดีด้วยค่ะ อันดับที่สองค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณคอนชิตมณิสุวรรณค่ะ
ครับผม
อันดับที่สามค่ะคุณเทียนชัยวงศ์สุวรรณค่ะเอ๊ะนามสกุลคุณคุณ
ครับ วงสุ
วงศ์สุวรรณ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
คุณอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีหญิงค่ะอันดับหนึ่งได้แก่คุณธนัชพรเต วัฒเศรษฐากุลค่ะ
ครับก็ยังเป็นท่านเดิมนะครับคือท่านรองเลขาธิการสัดส่วนเป็นผู้มอบนะครับ
อันดับที่สองค่ะได้แก่คุณเน่งน้อยสิงห์แดงค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ อันดับที่สิบค่ะได้แก่คุณอภิวัฒน์ลาภภูลทวี อึมสิริเหรอคะโอเคอิมสิรินะคะขออภัยด้วยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
อันดับที่สองค่ะได้แก่คุณวชระวชิรพันธ์อินทรปัญญาค่ะ เป็นผู้เป็นตัวอย่างที่ดีกับการออกกำลังกายนะคะอันดับที่หนึ่งได้แก่คุณเรืองจันโฮมค่ะ อันดับที่สองค่ะได้แก่คุณยุพดีนิ่มอรุณ ห้าสิบห้าเก้าหญิงสิบกิโลเมตร ค่ะรุ่นต่อ คุณอำนวยสิงหาชัยค่ะ อันดับที่สองค่ะได้แก่คุณทัศนีพรดลจิระพิสิทธิ์ค่ะ อันดับที่สามค่ะได้แก่คุณกิตติยากึ่งแก้วค่ะ แล้ว ต้องเป็นเจ็ดสิบ อ๋อที่สิบอยู่นี่ค่ะตัวเองแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับ
แม่กัญญารัตน์ใช่ไหมโอเคค่ะตัวเองขอที่สิบ
อ่าที่สิบด้วยนะครับที่สิบ
ที่สิบมาแล้วค่ะกันคุณกัน อยู่ไหนลูกอันนี้เหรอห้าคนใช่ไหม สี่คน
คุณสุภลักษณ์นะครับ
อันดับที่สามค่ะได้แก่คุณสิทธิพรสิริพิชยานันท์ค่ะอันดับสามนะคะ คนสวย สิบกิโลเมตรเจ็ดสิบชาย
ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยให้เป็นครูปกครองสนิทกันอยู่
สิบกิโลเมตรเจ็ดสิบชาย นี่คือ